สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำในหัวข้อนี้นะคะ ความสุขความสมหวังเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็มีไพ่3กองเนาะจะเป็น กองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3ใช้ไพ่คนละสำรับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะจะแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยนะคะ อันนี้เป็นไพ่ยิปซีอันนี้เป็น Oracle Card อันนี้ก็ Oracle Card แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณรู้สึกว่าคุณสะดุดใจกองไหนคุณเลือกมาเลยเนาะกับหัวข้อในวันนี้นะคะ Pick a Card ในหัวข้อความสุขความสมหวังเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ1 2 และ3นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือกกองไพ่มาเลยค่ะ กองนี้ก็จะเก่านิดนึงเพราะว่าใช้บ่อยนะคะ <laughs> ใช้บ่อยก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะคะ ออกมาข้างนอกเสียงรบกวนก็มีบ้างก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยค่ะ นะตั้งจิตตั้งใจเลือกมาเลยเลือกมาเลยนะคะ กองไพ่ที่คุณรู้สึกว่าคุณเห็นแล้วคุณสะดุดใจสะดุดสายตานะคะ เลือกมา1กองนะคะ แล้วเราไปฟังคำตอบกันค่ะ ความสุขความสมหวังเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใครสนใจน้องโชคดีนะคะ สามารถที่จะทักสอบถามได้นะคะรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นน้องเขียวเหนียวซับเหนียวใจนะคะ เสริมเรื่องของการเจรจาการค้าการขายเนาะเป็นหยกเขียวนะคะแล้วก็รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ โอมนพเก้าเสริมความสำเร็จ แล้วก็ช่อมะกอกเสริมเรื่องของชัยชนะนะคะ ส่วนตะกรุดรุ่นนี้จะเป็นแม่ลักษมีประทานพรนะคะ สีขาวเนาะก็จะมีสีขาวสีส้มนะคะ แต่ไม่ได้หยิบมาดูด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Tiger Eye นะคะเส้นละ199 บาทนะคะ เสริมดวงนะคะ ราคาน่ารักมาก ต้องมีไว้ครอบครองนะคะ ราคาน่ารักจริงๆขอบอกนะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ออกแบบพิเศษ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันนะคะ อันนี้299 299นะ แล้วก็ปู่พญานาค ปู่พญานาค299นะคะ หินจะโทนสีพาสเทลพาสเทลนะคะ หมดหรือยังประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นกังหันกับไหมทองเนาะกังหันกับไหมทองนะคะ แล้วก็จะมีกำยานบูชาเทพนะคะ เป็นเซตนี้นะคะ อันนี้เป็น กลิ่นกฤษณานะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่า ชอบนะคะเอาไปจุดถวายเทพองค์เทพได้เลยนะคะ โอเค ใครอยากดูดวงใครอยากสั่งจองสินค้าก็เข้าไปดูในเพจในไลน์นะคะสนับสนุนกันเนาะ โอเคน่าจะได้กองแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของการทำนายกันเลยสวัสดีชาวกองหนึ่งค่ะ กดแบบ <laughs> สั่นสะเทือนนะคะไปถึงโลกากันเลยทีเดียวนะคะวันนี้ใบเตยมาในหัวข้อนี้นะคะความสุขความสมหวังเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้สำหรับคนที่เลือกชุดนี้สำหรับนี้นะคะกองหนึ่งเราก็จะไปเช็คกันเลยนะคะว่า ภาพรวมชีวิตเราช่วงนี้เป็นยังไงนะคะเช็คพลังงานก่อนเนาะก่อนที่จะไปดูความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ เช็คพลังงานคุณก่อนที่เราจะไปดูความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้นกับเราเนาะ พลังงานเราเป็นยังไงคะ พลังงานเราเป็นยังไง พลังงานของคุณก็กำลังหาเงินหาทองอยู่นะคะอยู่ในโหมดของ การจำศีลอยู่ในโหมดของการหาความรู้นะคะทำงานอย่างหนักนะคะรักษาสถานภาพนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานรักษาสิ่งที่มีอยู่เอาไว้นะคะบ้านที่ดินทรัพย์สินของที่มันเป็นของของเรานะคะเรากำลังรักษาอยู่นะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราเองเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการยกระดับจิตวิญญาณก็ได้นะคะพยายามแบบ ตั้งจิตตั้งใจนะคะที่จะ ดึงสติตัวเองเนี่ยให้มันอยู่กับเนื้ออยู่กับตัวนะคะอยู่กับความจริงเนาะ Emperor ขึ้นมานะคะ The Empress ขึ้นมาทั้งจักรพรรดิทั้งราชาทั้ง ราชินีขึ้นมาก็เป็นช่วงเวลาที่เราเองก็เหมือนกับ สร้างฐานชีวิตให้มั่นคงนะคะต่อยอดชีวิตของตัวเองนะคะด้วยการทำงานอย่างหนักรักษาสิ่งที่มีอยู่เอาไว้นะคะเพื่อที่จะประคับประคองชีวิตของตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ยนะเราก็มีวิธีการจัดการกับปัญหาต่างๆนะคะให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันลงตัวเนาะบางท่านเนี่ยอยู่ในราศีเมษนะคะอยู่ในราศีกันแล้วก็อยู่ในธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะ แล้วก็จะมีธาตุลมนะคะธาตุดินด้วย เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ย พยายามประคับประคองชีวิตอยู่นะต้องบอกว่าประคับประคองชีวิต หาความรู้ยกระดับจิตวิญญาณ รักษาสิ่งที่มีอยู่เอาไว้นะคะบางท่านตอนนี้กำลังตั้งครรภ์อยู่นะหรือบางท่านเนี่ยกำลังเหมือนกับเริ่มธุรกิจใหม่ๆเริ่มโครงการใหม่ๆเริ่มต่อยอดเริ่มพัฒนาเยอะ เริ่มบริหารจัดการเรื่องการเงินให้เข้าที่เข้าทางนะถ้ามีหนี้สินก็พยายามเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้หมดไปนะคะพยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรปลดล็อกตัวเองแล้วก็มีอิสรภาพทางการเงินเนาะอะไรที่มันเป็นประเด็นอุปสรรคเป็นประเด็นปัญหาเราก็สะสางเราก็เคลียร์ให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะก็เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะในการที่เราจะเติบโตในการที่เราจะประคับประคองชีวิตของเราเนี่ยให้มันอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ให้มันอยู่ในเส้นทางที่ดีนะคะก็เป็นช่วงที่คุณกำลังถ้าคุณค้นหาคำตอบเนี่ยคุณก็มีคำตอบดีๆเกิดขึ้นมีคำตอบดีๆผุดขึ้นมานะคะหรือถ้าเราพยายามที่จะทำงานอย่างหนักก็เป็นช่วงที่ฐานชีวิตของคุณเนี่ยเริ่มจะมั่นคงแล้วนะคะอันนี้คือสิ่งที่ใบเตยเห็นพลังงานของคุณเนาะทีนี้เราไปดูประเด็นของเรากันว่าเราความสุขความสมหวังเรื่องใดล่ะที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะไปดูซิ ความสุขความสมหวังเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ10 ใบ เสียงจักจั่นเลไรร้องยามเย็นนะคะเสียงดังนิดนึงนะ10 ใบความสุขความสมหวังเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้นะคะไปดูกันเลย การช่วยเหลือ ข่าวดีในเรื่องของงานเงินความรักก็ได้นะคะ10 ไม้เนี่ยมาตลอดนะตั้งแต่เช็ค energy เช็คพลังงานกับ9ไม้นะคะ อัศวินเหรียญเห็นไหมขนาดสับไพ่ตั้งหลายรอบนะเนี่ย ไพ่คล้ายๆเก่าเลย <laughs> 5 เหรียญนะเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการไปกู้ยืมเพิ่มเติมนะคะก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรหรอกการไปกู้ยืมเพิ่มเติมของคุณเนี่ยมันก็เหมือนเอามาบริหารจัดการนะคะให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันลงตัวก็ต้องบอกว่าความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือหนึ่งแหละถ้าเรามีการพัฒนาจิตวิญญาณพัฒนาให้ตัวเองตื่นรู้เนี่ยมันก็เหมือนกับเราไปศึกษาเราไปหาข้อมูลเพิ่มเนี่ยเราก็ได้รับคำตอบมีแสงสว่างนำทางชีวิตคุณนะคะถ้าคุณทำงานอย่างหนักเนี่ยผลตอบแทนก็ออกมาคุ้มค่าคุ้มราคาเนาะก็จะมีผู้ใหญ่ยื่นมือมาช่วยเหลือคุณด้วยแล้วก็เรื่องการเงินถ้าเราเคยมีอุปสรรคถ้าเราเคยมีปัญหาเรื่องการเงินของคุณก็จะดีขึ้นเข้าที่เข้าทางขึ้นนะคะ วางแผนเรื่องเงิน วางแผนเรื่องงาน วางแผนเรื่องชีวิตเนี่ยมันก็เป็นไปในทิศทางที่ดี เป็นไปในทิศทางที่ควรจะเป็นนะใครรอการติดต่อสื่อสารจากคนรักเนี่ยก็มีการติดต่อสื่อสารกันเกิดขึ้น หรือว่าบางท่านเนี่ยบุตรเนี่ยนำโชคลาภนำข่าวดีมาให้ หรือคุณอาจจะได้บุตรที่เป็นอภิชาตบุตรมาเกิดก็ได้นะคะ ใครที่แบบกังวลใจมีความเครียด เป็นไมเกรนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายคิดมากจิตตกนะคะภาวะผวังนะคะ ก็อยากจะบอกว่า ตัวคุณเองเนี่ยจะหลุดพ้นพันธนาการที่มันเป็นกรอบที่มาตีที่มาครอบคุณไว้เนี่ยนะคะ อิสรภาพจะบังเกิดในเรื่องของการเงินเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ ก็ถือว่าเป็นความสุข ก็ถือว่าเป็นความสบายใจที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ สิ่งที่มีอยู่เนี่ยคุณยังรักษาเอาไว้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นคุณอย่าห่วง คุณอย่ากังวลใจค่ะเนาะถ้าคุณวางแผนเรื่องอะไรเนี่ยอยากจะบอกว่าทิศทางกำลังเป็นไปในทิศทางที่คุณวางเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรารับพลังงานดีๆนะคะ ด้วยการพิมพ์อะไรดีคะพิมพ์ 6767 รับพลังงานดีๆในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าภาพรวมก็ค่อนไปทางดีอยู่นะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปกู้ยืมอะไรเพิ่ม ก็ไม่มีประเด็นอะไรที่ต้องกังวลใจเนาะ ก็อวยพรค่ะ ขอให้เพื่อนๆที่เลือกกองหนึ่งเนี่ยโชคดีและมีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆมิติทุกๆด้านเลยนะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองค่ะ ก็วันนี้นะคะพิมพ์ 6767 นะคะ รับความสุข รับความสมหวัง รับข่าวดีเรื่องการเงินการงาน รับข่าวดีเรื่องความรักความสัมพันธ์ รับข่าวดีจากบุตรบริวาร หรือแม้แต่การที่บุตรบริวารของเราเป็นอภิชาตบุตรนะคะ มาเกิดเนาะอ่ะโอเค ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกองสองค่ะ แรงสั่นสะเทือนมาเกินร้อยนะคะ เรามาดูความสุขความสมหวังที่จะบังเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้นะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ขอบคุณที่สับตะไคร้ขอบคุณที่ไลค์ที่แชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เราไปดูภาพรวมพลังงานเราก่อนว่าช่วงนี้ energy หรือพลังงานเราเป็นจะใดนะคะ10 ใบเนาะ เช็คพลังงาน10 ใบนะคะ เราก็ออกมาทำคลิปนอกบ้านนะคะ เสียงจักจั่นเลไรร้องระงมเซ็งแซ่ยามค่ำคืนยามเย็นเนาะ ทำคลิปช่วง6 โมงไปจนถึง1 ทุ่มนะคะ ก็เปลี่ยนอิริยาบถ <laughs> เปลี่ยนสถานที่ในการทำคลิปบ้าง จริงๆก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละไม่ได้ไปไหนไกลหรอกนะคะ เปลี่ยนมุมเฉยๆ <laughs> เปลี่ยนมุมเฉยๆอ่ะเช็คซิว่าช่วงนี้พลังงานเราเป็นยังไงว้าว มีใครศรัทธาในองค์พ่อพระพิฆเนศไหม นะอู้ช่วงนี้ครูบาอาจารย์เนี่ยนำทางเนาะ ความสำเร็จบังเกิดนะคะ ความสำเร็จบังเกิด ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ด้วยนะไปเรียนไปศึกษาต่อเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ โอ้ พลังงานดูดีเลยนะกองสอง พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอบอุ่นความเป็นธรรมบังเกิดเนาะได้ใช้ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในการทำงานเนาะคุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดในกฎระเบียบแบบแผนต่างๆช่วงนี้บางท่านอาจจะแบบว่านั่งสมาธิเสริมนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยฝันเห็นวิญญาณฝันเห็นสิ่งที่เป็นสัมภเวสีเป็นผีเป็นสิ่งที่แบบเรารู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่เหมือนเขามาขอส่วนบุญก็ได้เนาะบางท่านก็ฝันนะคะบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าขนลุกขนพอง นะคะก็เป็นช่วงที่พลังงานของเราเนี่ยมันเหมือนเรานิ่งพอเรานิ่งแล้วเวลาเราหลับเรานอนเวลาเราไปในสถานที่แปลกใหม่เนี่ย มันจะมีพลังงานต่างๆเนี่ยพยายามเข้ามาแทรกแซงเราเนาะแต่ถามว่ามาร้ายไหมก็ไม่ได้มาร้ายหรอกไม่ได้มาเบียดเบียนอะไรเราเนาะมาดีอยู่เป็นช่วงที่คุณมีความสุขนะคะมีได้ใช้เวลาพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวเนาะใครที่เพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจมาก็เหมือนหัวใจเราเข้มแข็งแล้วใบนี้มันเป็นไพ่ของคนที่ แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วนะคะ นะเป็นไพ่ของคนที่แบบว่าจิตใจเข้มแข็งแล้วก็เราสงบแล้วเรานิ่งแล้วนะคะก็ความรู้ความเชี่ยวชาญความสามารถบางอย่างที่เรามีเนี่ยอาจจะได้ดึงออกมาใช้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษานำทางเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะคือพลังงานภาพรวมตอนนี้จะเรียกว่าความสุขก็ได้เป็นความสุขจากการที่เราอยู่ในทางธรรมเราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องก็ได้หรือแม้แต่การที่เราจบปัญหาจบอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุขได้ในรูปแบบนึงนะคะทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะคะว่าความสุขความสมหวังเรื่องใดที่กำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ไปดูกันเลยจากสำรับที่2นะคะ10ใบ10ใบ วันนี้ไพ่3ชุด3สำรับเนี่ยหยิบมาคนละแบบกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ พลังงานแต่ละสำรับเนี่ยก็เข้มข้นแตกต่างกันไปเนาะ สำหรับไพ่แสงสุขเนี่ยก็ถือว่าเป็นสำรับที่ค่อนข้างแม่นยำเหมือนกันนะคะตอนนี้สั่ง Oracle Card มา3ชุดนะคะ ยังไม่มาเลยรอไพ่มาอยู่ตอนนี้นะคะอยากจะทำคลิปหัวข้อใหม่ๆบ้าง อยากจะฉีกแนวเปลี่ยนแนวบ้าง <laughs> ก็เรียนรู้กันไปเนาะเรามาดูความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้นกับเรานิดนึงจะเป็นเรื่องอะไร ดูซิไพ่จะนำทางเราว่ายังไง ไพ่จะนำทางคุณไปในทิศทางไหนนะคะ ดูพลังงาน1เดือนไม่เกิน3เดือนเนาะ แค่หลังไพ่เนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ องค์พระพิฆเนศนะคะ องค์พ่อป๊าป๋า มีใครศรัทธาในองค์พ่อไหมคะ การจบบางสิ่งบางอย่างลงเนาะ อำนาจที่รุนแรงหรือความอันตรายบางอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนเราเองเนี่ย กำลังเปลี่ยนสถานการณ์พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอยู่นะคะ สมาธิบังเกิด ว้าว มีบางท่านเนี่ยที่ไปขอพรในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ไปไหว้พระไปตั้งจิตอธิษฐานหน้าพระประธานก็ได้เนาะอุ๊ยไพ่ดีนะวันนี้กองสอง การช่วยเหลือการที่เราเป็นผู้นำก็ได้เนาะ นกน้อยในกรงทองหรืออยากกักขังตัวเองไว้กับความเจ็บปวดรวดร้าวหรือความเสียใจนะคะมีใครที่กำลังตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่า ยื่นหมูยื่นแมวการแลกการแบ่งปันเนาะจ่ายออกไปแล้วก็ได้รับกลับมานะคะถามว่าความสุขความสมหวังเรื่องใดที่จะบังเกิดขึ้นกับคุณน่าจะเป็นเรื่องของเส้นทางธรรมที่เราเหมือนเราอยู่ในเส้นทางนี้แล้วมันทำให้เรามีความอิ่มเอมใจมีความสงบมีความสุขนะคะเหมือนเราอาจจะได้เจอคู่บุญนะคะคู่ที่นำพาเราไปเหมือนกับไปเจออะไรดีๆเหมือนเขาเกื้อกูลเราได้ เนี่ยเขาเกื้อกูลเราได้นะคะเป็นคู่สร้างคู่สมเป็นคู่บุญก็ได้ที่คุณจะได้เจอแล้วมันเหมือนเรากับเขาเนี่ยสร้างความสุขร่วมกันหรือเป็นคู่ที่ติดตามกันมาจากอดีตชาติก็ได้นะคะก็จะเป็นคนที่เราเจอแล้วเรามีความรู้สึกคุ้นเคยแล้วก็ผูกพันกันเป็นพิเศษนะคะแล้วก็มันเหมือนเรามีการจ่ายอะไรออกไปแล้วเราได้รับอะไรกลับมาจ่ายออกไปแล้วได้รับกลับมานะคะจ่ายแบ่งหรือว่ามีการยื่นหมูยื่นแมวนะคะแล้วมันคุ้มค่าคุ้มราคาเนาะจ่ายไปแล้วก็ได้รับกลับมาก็ถือว่าคุ้มค่านะคะแล้วก็มีในเรื่องของการอบอุ้มการตั้งครรภ์ด้วยมีบางท่านที่ตั้งครรภ์อยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าน้องก็แข็งแรงดีนะคะแล้วก็คนที่รู้สึกแบบอยากมีสมาธิอยากยกระดับจิตเนี่ยเวลาที่คุณสวดมนต์ภาวนาคุณนั่งสมาธิเนี่ยย่อมเกิดพลังงานดีๆขึ้นกับคุณนะคะก็มันเหมือนช่วงนี้เราเริ่มนิ่งขึ้นเราไม่ได้กระวนกระวายใจเราอารมณ์เราไม่ได้กระโดดไปกระโดดมาเหมือนเจ้าลิงอะนะมันอยู่กับที่มันอยู่กับตัวเองแล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีพลังมีอำนาจในตัวเองคุณอาจจะ มีเซนส์มีสัญชาตญาณในการระแวดระวังภัยเวลาที่มีอุปสรรคมีศัตรูเข้ามาเนี่ยเหมือนเซนส์ของเรามันเปิดอะเหมือนเราก็รู้ว่าเอ้ยคนนี้หวังดีนะคนนี้มาแล้วประสงค์ร้ายแน่นอนคือเราค่อนข้างที่จะรู้แล้วก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็ใครที่อกหักมาฟังพอดีเนี่ยก็อยากจะบอกว่า มันมีพลังงานของการ healing มีพลังงานของการที่เราเองตื่นรู้ แล้วก็เข้าใจในสภาวะที่มันเกิดขึ้นเนาะถ้าถามว่าความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้นกับเราคือเรื่องอะไรก็เป็นความอิ่มเอมใจ เป็นความสุขกายสบายใจ เป็นความสงบ เป็นพรจากฟ้า เป็นพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านประทานมาให้กับคุณ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือ เป็นการแบ่งปันนะคะ ให้ออกไปแล้วก็ได้รับกลับมา เป็นพลังงานที่เท่าเทียม เป็นพลังงานที่มันเกิดความสมมาตรสมดุลขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เลือกกองที่2ก็ถือว่าพลังงานดีๆได้บังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ วันนี้เราจะพิมพ์รับพลังงานดีๆด้วยการพิมพ์ 7070 ไพ่ใบนี้ที่เป็นเรื่องของสมาธิและการตื่นรู้ ก็ความสงบสมาธิบังเกิด พรที่ศักดิ์สิทธิ์บังเกิดนะคะนะแล้วก็ความอิ่มเอมใจความสงบจะบังเกิดขึ้นกับคุณเนาะขอให้ชาวกองสองโชคดีนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า โชคดีและมีความสุขมากๆในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสามด้วยนะคะ ขอบคุณที่กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใบเตยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของเราเป็นจะใดในช่วงนี้10ใบเนาะ10ใบ ไพ่แต่ละสำรับแตกต่างกันไปตามเขาเรียกอะไรผู้เขียนผู้วาดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานค่อนข้างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแล้ว ไพ่ชุดแต่ละชุดเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ เช็คพลังงานคุณ10ใบก่อนที่เราจะไปดูความสุขความสมหวังที่กำลังจะบังเกิดขึ้นกับเราเนาะ10ใบ รอไพ่ชุดใหม่รอไพ่สำรับใหม่มาอยู่นะคะ เนี่ยตั้งตารอคอยและรอยคอแต่ไพ่ก็ยังไม่มาสักทีปะโท นะคะอยากได้ไพ่แบบ สำรับใหม่ๆบ้างจริงๆมันก็เยอะอยู่แหละแต่ว่า เราก็เป็นคนที่ขี้เบื่อเนาะเปิด ทีสองทีก็โอเคอยากเปลี่ยนสำรับใหม่เปิดไปเรื่อยนะคะเปลี่ยนไปเรื่อยพระแม่คงคาค่ะ พระสกันนะคะช่วงนี้ก็บู๊บุ่นนิดนึงเนาะ มีการดีท็อกพลังงานลบนะคะแล้วก็มีคนที่มีเจ้าของมาจีบคุณด้วยนะช่วงนี้เสน่ห์แรงเฟอร์นะคะพระแม่สรัสวดีศาสตร์และศิลป์การเรียนรู้ศิลปวิทยาไพ่ผีปอบขึ้นมาเด้อ แล้วก็ไพ่พญาต่อเงินต่อทองไพ่ผีปู่ตาขึ้นมานะคะ ไพ่พฤหัสบดี ครูบาอาจารย์เนาะเผาพริกเผาเกลือก็ถือว่าช่วงนี้โอ้แม่ธรณี พลังงานดีไหมก็ต้องตอบว่าดีนะดีนะนี่เอาให้ดูก่อน เป็นช่วงที่เราเคลียร์พลังงานลบๆเนาะแล้วก็รับพลังงานใหม่ๆเข้ามาเหมือนเราเองก็ตั้งจิตตั้งใจ เขาเรียกว่าอะไรเรียนรู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อยอดตัวเองอยู่นะคะมีบางท่านที่ไปเหมือนกับลงทุนกับตัวเองนะคะลงทะเบียนเรียนออนไลน์ศึกษาหาความรู้เพิ่มนะคะ ไปหาความรู้เพิ่มไปเรียนเพิ่มหรือสัตว์ที่เป็นระบำลำฟ้อนศิลปะวิทยาต่างๆร้องเล่นเต้นรำต่างๆนะคะการแสดงช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่นหรือตัวคุณเองเนี่ยเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยเวลาไปเรียนรู้ไปหาสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันเหมือนเราเรียนรู้แล้วก็รับความรู้เข้ามาได้แบบ 100% นะเรียนก็ได้เกรดนิยมนะคะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเนี่ยคุณก็เจอครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยสามารถดีท็อกพลังงานที่ไม่ดีได้นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่บางท่านเนี่ยได้ที่ทางได้ที่ดินนะคะหรือมีการทำธุรกิจเสริมเพิ่มเติมแล้วก็เป็นช่วงที่บู๊บุญนิดนึงนะคะมีการใช้พลังกายพลังสติปัญญาของเราในการขับเคลื่อนชีวิตเนาะแล้วก็อาจช่วงนี้อาจจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อด้วยนะคะต้องทานอาหารที่สุกสะอาดนะคะถ้าแบบเป็นเจ้าที่เราไม่เคยซื้อก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงซะเพราะว่าระบบทางเดินอาหารช่วงนี้ค่อนข้างมีปัญหาต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะแล้วก็ มีคนที่คิดไม่ดีกับเราแบบประสงค์ร้ายกับเรานะถึงขั้นสาปแช่งด่าทอเราเลยก็มีแต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาพูดอะไรมันก็สะท้อนกลับไปหาเขาเองเนาะพลังของพระแม่ธรณีโอบอุ้มคุณอยู่พลังของพระแม่คงคาโอบอุ้มคุณอยู่รวมทั้งพระแม่สรัสวดีเนาะคอยโอบอุ้มค้ำชูคุณอยู่นะคะคุณมีครูบาอาจารย์คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำเจรจาค้าขายก็ราบรื่นลงตัวนะคะเนี่ยนะคะเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านก็คุ้มครองปกปักรักษาเป็นช่วงที่พลังงานของเราค่อนข้างดีนะคะเรียนรู้เติบโตพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากเนาะค้าขายได้กำไรงามเรียนก็ได้เกรดดีคะแนนดีนะดีท็อกพลังงานลบๆดีท็อกพลังงานร้ายๆได้นะคะโอเคนะคะเรื่องที่ต้องระวังมีบ้างประปรายเนาะไม่มากไม่มายพอกรุบกริบพอหอมปากหอมคอทีนี้เราจะไปดูประเด็นของเรากันความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ10ใบนะคะ10ใบ10ใบนะคะพลังงานของคุณเป็นยังไง ความสุขอู้มาแล้วใบเดิมจ้าเป็นไปได้จะได้ พระพฤหัสบดี แล้วก็ไพ่ของพลานบุญนะคะบางท่านเนี่ยบูชา บ่วงบาทมีบ่วงบาทแล้วก็มีหน้ากากพรานบุญแล้วก็นับถือปู่ฤาษีนะคะ ทุกพระองค์เลยนะคะ พิธีกรรมนอนโลงบางท่านเนี่ยได้บริจาคโลงศพนะคะทำบุญเป็นการไถ่ชีวิตโคกระบือบริจาคผ้าห่อศพโลงศพก็ถือว่าอนุโมทนาบุญกับคุณด้วยนะคะไพ่พระศิวลีขึ้นมาพิธีกรรมสืบชะตานะบางท่านอาจจะต้องไปทำเพิ่มเติมเนาะอาจจะเป็นการสวดเสริมดวงชะตาก็ได้มันมีบทสวดเสริมดวงชะตาอยู่ไป search ใน Google ก็ได้หรือทักขอกับใบเตยในไลน์ก็ได้นะคะไพ่ชูชกขึ้นมานะคะ ผีปู่ตาขึ้นมา เอ๊ะแต่พลังงานของเราก็ถือว่าดูดีนะเห็นไหมไพ่ใบเดิมขึ้นมาเยอะเลย พญาต่อเงินต่อทอง พระแม่คงคา ดูเพิ่ม จริงๆแล้วพลังงานของเราดีนะ โภคทรัพย์การค้าการขายเนี่ยไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ ก็ หนึ่งแหละใบเตยมองว่าเราเองจะมีโชคเรื่องการค้าการขายแล้วใครบูชาพระศิวลีเนี่ยบอกโอ๊ยปังมากเลิศเวอร์นะคะก็แล้วเราทำบุญด้วยการบริจาคอยู่เรื่อยๆนะคะบริจาคทานอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ยพระศิวลีท่านก็เป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภเป็นผู้มีลาภสักการะมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยถ้าคุณบูชาท่านคุณจะสมบูรณ์ด้วยลาภไม่ขาดด้วยปัจจัยสี่ยิ่งเราหมั่นบริจาคทานสม่ำเสมอเราจะมีความสุขกายสบายใจมีกินมีใช้ได้กินของดีๆได้ใช้ของดีๆมีโชคขายของชิ้นใหญ่ได้กำไรงามเดินทางราบรื่นลงตัวได้ของถูกใจคู่นำโชคนะคะแล้วก็เนี่ยเหมือนอยู่ในศีลในธรรมทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็ไพ่หมายเลข53ไพ่พฤหัสบดีขึ้นมาเด้อไพ่พฤหัสเนี่ยเป็นเรื่องของเทวานุภเคราะห์ประจำดาวพฤหัสเนาะเป็นเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องของครูเป็นเรื่องของครูบาอาจารย์ตำราหลักปรัชญาธรรมะ หรือตัวเราเองอาจจะเป็นผู้ครองตนในครรลองที่เหมาะสมใฝ่รู้ใฝ่เรียนเป็นที่นับถือมีคนฟังมีคนเชื่อถือเรื่องร้ายเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องดีนะคะเนาะเพราะฉะนั้นในความไม่รู้จะเกิดเป็นความรู้นะคะคุณจะได้พัฒนาศักยภาพตัวเองในหลายๆเรื่องในหลายๆด้านมีครูบาอาจารย์ดีๆมาสอนมาคอยให้คำแนะนำมาคอยชี้แนะแนวทางเนาะก็ถือว่าเป็นช่วงที่เจอครูดีเจออาจารย์ดีก็ได้ค่ะแล้วก็ใครที่มีบ่วงบาทหรือมีหน้ากากพันบุญต้องบอกว่าคุณจะมีโภคทรัพย์มีโชคลาภมีเมตตาเนาะหรือว่า ทำกิจการงานใดๆจะสำเร็จเจอลูกน้องดีบริวารดีนะคะหมายปองสิ่งใดงานใดก็จะสำเร็จได้ของรางวัลได้ปูนบำเหน็จเป็นนักขายมือทองมีเครื่องมือทำมาหากินที่ดีได้ทรัพย์ได้เงินก้อนใหญ่มีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกเพศทุกวัยอาจจะเกี่ยวกับพญานาคบ่วงบาทหรือหน้ากากพันบุญที่คุณมีคุณบูชาก็ได้เนาะแล้วก็ ผีปู่ตาเนี่ยท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเมืองเนาะที่คอยปกปักรักษาตัวเราเองหรือผีบรรพบุรุษก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเราในชุมชนก็ได้ก็ถือว่า มีคนเคารพนับถือศรัทธาคุณแล้วก็ ตัวเราเองเนี่ยอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะคะค่อนข้างดีอาจจะมีการได้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพืชสวนไร่นาเกี่ยวกับเรื่องของป่าเกี่ยวกับเรื่องของระบบนิเวศต่างๆก็ถือว่าโอเคไม่ได้เป็นพลังงานที่ไม่ดีเนาะเป็นพลังงานที่ดีนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการค้าการขายที่ค่อนข้างเติบโตเนี่ยเห็นไหมคะค้าขายได้กำไรงามมีกำไรดีเลยล่ะแล้วก็ มีไพ่พระแม่คงคาขึ้นมาก็เป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ กับพลังงานที่บริสุทธิ์การชำระบาปการบำบัดการเชื่อมต่อระหว่างโลกกับสวรรค์หรือเราเองเนี่ยมีการชำระล้างพลังงานลบ มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ในชีวิตเราก็ต้องหมั่นบำเพ็ญเพียรนะคะหรือมีพิธีกรรมขอขมาเนาะอาจจะเป็นการ กรวดน้ำอุทิศบุญเป็นการทำบุญด้วยน้ำนะคะหรือขอขมาพระแม่คงคาขอขมาพระแม่ธรณีสิ่งที่เราทำพลาดพลั้งไปนะคะเนี่ยท่านคอยนำพาคอยหนุนนำคอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณอยู่เพราะฉะนั้นช่วงนี้พลังงานคุณเนี่ยเข้าถึงพลังงานที่บริสุทธิ์ได้นะคะแล้วก็มีในเรื่องของ การที่เรามีเงินสดไว้หมุนในกิจการของเราเนาะใครที่ทำการค้าการขายเนี่ยการค้าการขายเติบโตนะคะหรือว่าคู่สมรสของคุณเนี่ยเสริมฐานะกันและกันให้ดียิ่งขึ้นเป็นคู่สร้างคู่สมเป็นคู่ที่เกื้อกูลแล้วก็ต่อยอดกันและกันได้ เพราะฉะนั้นภาพรวมช่วงนี้ความสุขความสมหวังเนี่ยมันเป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เป็นเรื่องของการเติบโตในชีวิตนะคะธุรกิจการงานการค้าการขายไปได้ดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเข้าถึงพลังงานที่บริสุทธิ์มีเสน่ห์เมตตามหานิยมมีครูบาอาจารย์ดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองวันนี้ใครเลือกกอง3โชคดีมาก กอไก่ล้านตัวโชคดีมากๆพิมพ์8787รับพลังงานดีๆนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็มีความสมหวังในทุกๆเรื่องที่คุณคิดคุณหวังคุณปรารถนานะคะก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ